Ho, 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 ho!
นิยามของพลัง ความภูมิฐาน และอิสระที่เหนือระดับ นี่ไม่ใช่แค่ เอส ยู วี แต่มันคือยานยนต์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่เลือกเส้นทางของตัวเอง ไม่ตามใคร และไม่หยุดอยู่แค่จุดหมายเดิม ดีไซน์ภายนอกแข็งแกร่ง แฝงความหรูในทุกมุมมอง เส้นสายคมชัด สะท้อนตัวตนของจี๊ปอย่างชัดเจน สงบนิ่งเมื่อจอด ขุมพลังให้การตอบสนองที่มั่นใจ ขับนุ่มบนถนนเมือง และแน่นหนึบเมื่อเจอสภาพทางที่ท้าทาย ระบบขับเคลื่อนและช่วงล่าง ถูกพัฒนามาเพื่อสมดุลระหว่างความสบาย และสมรรถนะ ภายในห้องโดยสารออกแบบด้วยแนวคิด ควบคุมอย่างมีระดับ วัสดุให้สัมผัสแข็งแรง พรีเมียม และใช้งานได้จริง ทุกตำแหน่งถูกคิดมาเพื่อการขับขี่ที่มั่นคงและผ่อนคลาย Jeep Cherokee สองพันสิบสี่ เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถหนึ่งคัน ที่พร้อมใช้งานในชีวิตประจำวัน และพร้อมพาคุณออกไปไกลกว่านั้นในวันพิเศษ เพราะอิสระที่แท้จริง เริ่มต้นจากการเลือกสิ่งที่สะท้อนตัวตนของคุณ
คิดถึงรถ คิดถึงเรา